ก็สวัสดีนะครับ สวัสดีแม่ๆทุกท่านเนาะวันนี้เราก็มาร่วมงานนะผมกับ นาคเจมส์เนาะก็ช่องสีดอทองคุณเนาะ ก็ฝากแม่ๆทุกท่านเนาะก็เข้ามากดไลค์ กดแชร์ให้กับขวัญด้วยนะครับผมวันนี้เราก็มีพี่ พายยอดรักเนาะแล้วก็ พี่พายทรัพย์สิรินะครับผมเดี๋ยวผมนี่ครับผมพาย ควานหมอสวัสดีครับหน่อยสวัสดีค่ะ เนี่ยผม ฝั่งนู้นก็ผมจะเป็นพลายสับสิริเนาะจะเป็นที่เรา อยู่ด้วยกันนะผมที่เราแบบ มี เลี้ยงช้างด้วยกันนะผมตั้งแต่ เล็กจนโตเนาะแล้วก็นะผม ก็แบบนี้เนาะวิถีคนเลี้ยงช้างนะผมคนเลี้ยงช้างเนาะ วันนี้ เสาร์ 5นะผมก็ออกมานะผมมาร่วมงานกับ นาคเกมเนาะแล้วก็ ช้างอีกหลายๆเชือกนะผม ฟันก็นะผมก็ไม่มีนะผมไม่มี ท่านใดเนาะไม่มี ถ่ายคลิปให้เนาะฟันก็ต้องถ่ายเองนะผมขี่ช้างด้วยถ่ายเองนะผม เนี่ยผมก็รอนะผมรอแบบเราขบวนแห่เนาะไปวัดป่าเจียงนะผมแล้วก็ไปอุปสมบท วัดแจ้งสว่างนะผม กับเรานะผม เนี่ยผมลูกชายก็นะผมอยู่นี่เนาะกินหญ้าอยู่นะผมลูกชายนะผม ฟันก็อยู่ข้างบนนะผม ก็อาจจะไม่เห็นเสา 5เนาะเพราะว่าควานก็นะผม อยู่ข้างบนนะผมบรรยากาศแบบดีครับผมมีชาวช้างเยอะแยะนะผม ดูครับผมชาวช้างนะผม เยอะแยะนะผมทุกท่านเนาะ มี หลายๆท่านเนาะ หลายๆควานนะผมก็มาร่วมกันนะผมบ้านเรานะผมถึงบ้านเราเล็กแต่ช้างบ้านเรานะผมเยอะนะผม บ้านสโนสลาเนาะ ม่วงงามนะผมก็เป็นบ้านหมู่ 11นะผม ที่บ้านเราก็นะผมมีช้างเยอะนะผม ก็ไม่แบบไม่น้อยกว่าหลายๆหมู่บ้านเนาะ จริงๆครับผมก็อันนี้ก็เป็นที่ควานรู้นะผมเพราะว่าควานรู้มาว่า ครอบครัวไหนที่ว่ามีช้างนะผมเราก็รู้นะผม เนี่ยผมก็พายรักเนาะงาใหญ่ผมหุ่นยาวเขาดีครับผม อนาคตเสา 5นะผม จะนะผมเทียบกับ พายรักเนาะกับทรัพย์เสรีของผมจะหุ่นแบบค่อนข้างแบบ เกือบเท่ากันนะผม อันนี้ก็เป็นทรัพย์สิริของผมก็เป็นพี่น้องของควานนะผมทั้งสองเชือกเนาะเราแบบโตมาด้วยกันผมเรามีอะไรเราคุยกันผมเรื่องช้างเนาะ ปัญหาอะไรเรานะผมคุยกันนะผมเราวิธีไหนที่เราเลี้ยงช้างนะผมเราไม่รู้ก็ถามกันนะผม บางควานก็มีประสบการณ์มากกว่าเราบางควานก็เราก็มีประสบการณ์มากกว่าเราก็ ปรึกษากันเนาะ เป็นแบบที่เราแบบ เคารพนะผม ควานรุ่นพี่เนาะ เราต้องนะผม ถือว่าแบบเขาแบบควาญเนาะ ก็มีประสบการณ์มากกว่าเรา เราก็เคารพนะผม ตามคือแบบ โอ้ย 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 มัน เนี่ยผม นี่ นะผม ก็กับเราเนาะ อาจจะไม่อะไรมากนะผม ก็ดูควาญผมครับผม วันนี้ใส่แว่นตาเนาะ ยังหล่อนะผม แต่ควาญไม่หล่อนะผม แต่ช้างหล่อนะผม ก็นะผม ก็คลิปนี้ไม่ดีประการใดก็ฝากทุกๆ ท่านนะผม กดไลค์กดแชร์ให้กับเราได้นะผม ช่องพลายเสา 5 เนาะ เดี๋ยวผมฝากแม่ๆ ทุกท่านนะผม ก็ที่นะผม แวะเมตตานะผม กับน้องๆ ช้างตกงานเนาะ แล้วก็เมื่อวานเนาะ ก็ควาญก็พูดตรงๆ นะผม ควาญก็นะผม ไม่รู้ทำไงเนาะ แล้วพรุ่งนี้ก็จะเป็นวันเกิดของพลายเสา 5 นะผม ก็ฝากทุกท่านนะผม ก็กดไลค์กดแชร์ให้กับควาญด้วยนะครับผม แวะมาอวยพรวันเกิดของพลายเสา 5 ได้นะครับผม จะกล่าวคำว่านะผม สวัสดีครับ